เอาจังสี่ในส่วนสุดท้ายนี่ฟ้อนน้ำกันได้บ่ ได้บ่ครับ เมียเขาอยู่สายเมียเขา บ่มักผู้สาวได้แม่มักเมียเขายังว่า จักเป็นแนวไหนมักแต่เมียเขายังว่า ขอเสียงเมียเขาแน่ครับ สูงสูงเด้อ หลงมักเมียเขา คนโลกยานคนได้ยิน รู้จำต้องกลืนกิน ก่อนความเหงาบัดยามคือท้อ เสียงเพลงนี่น่านี่ดันไปเลยนะครับนะ คนมุกดาหารครับขอมือสูงๆครับ ออกกำลังกายแม่ หนึ่งสองสามมาเฮ้ยเฮ้ย ชะ ลงมางามงอนคือผู้มาก่อนว่าเจ้ามีผัว